วันนี้มาแล้วครับกับ skin หนูน้อยหมวกแดงหรือชุดสะสมศิลปินจากสายหมอกนะครับ ก็จะมีของเซเบิลวอร์ดนะครับที่เป็นหนูน้อยหมวกแดงนะครับ แล้วก็จะเป็น The Unknown นะครับจากเอ้ยไม่ใช่จากเป็นชื่อนิทานชีวิตจริงครับ ใช่เหรอ ทำไมชื่อมันดูหลอนๆเลยวะเนี่ยดู อ๋อมันอยู่ในล็อตพวกนี้ อุ้ย The Unknown หมาขี้เลื้อนมาเนี่ยเฮ้ย <laughs> หมาขี้เลื้อนมาเนี่ย โอ้เป็นขวานอุ้ยเรามีมือติด ด้านหลังเป็นแผลแบบโอ้ย อุ้ยสยองอยู่นะเป็นหมาแบบหมาชุดชมพู แบ๊วหรือเปล่า <laughs> ส่วนของเซเบิลวอร์ดครับเป็นหนูน้อยหมวกแดง โอเค skin นี้ปากแดงอยู่ครับนึกว่าจะปากดำไม่ก็ปากม่วงน้องเซเบิล โอเคปะ นิ่ง เดี๋ยวเซเบิลผมจะ ไปเล่นกับ เซต ปั่นป่วน killer แต่ว่าดูก่อนว่าจะ <laughs> ได้ป่วนหรือเปล่าเป็น skin นี้นี่นะครับ เซตที่ผมจะเอาไปวันนี้นะเป็น ล่อ killer มา ตาบอดนะครับก็คือ <laughs> ล่อ killer มาตาบอดก็คืออะไรเป็นกับระเบิดสังหารของน้องจิววาเลนไทน์นะครับก็คือถ้าเราปั่นเครื่องได้ 40% นะครับเราจะสามารถวางกับดักระเบิดไว้ในเครื่องได้นะครับกับดักระเบิด มีอายุใช้งาน 120 วิหรือ 2 นาทีนั่นเองนะครับแล้วก็ Die Hard ของเดวิดคิงอันนี้เอาไว้ กันตายนะครับ perk หมดกำลังสักอันหนึ่งก็ยังดีนะครับแล้วก็เป็นปลาแฮริ่งแดงของซารีน่านะครับอันนี้ ก็คือถ้าเกิดเราปั่นไฟไปสักประมาณ3วิอ่ะ มันจะ perk มันจะทำงานนะครับก็คือถ้าเกิดเราไปปั่นอีกเครื่องนึงหรือเราไปเข้าตู้นะครับมันจะทำให้เครื่องตรงที่เราปั่นเครื่องแรกอ่ะ3วิมันระเบิดแบบตุ่ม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 เหมือนเราโยนหินนะอารมณ์เหมือน perk โยนหินเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือเวลาเราเข้าตู้หรือเราไปปั่นอีกเครื่องนึงมันจะระเบิดเหมือนเราล่อ killer เราจะใส่กับระเบิดไว้แล้วเราก็จะไปเข้าตู้ให้ เครื่องมันกระตุกแล้วให้ killer มากระทืบเพื่อตาบอด <laughs> แล้วเราก็จะมีไปอีกอันหนึ่งก็คือกับดักเคมีของเอเลลิบลี่ เอเลลิบลี่นะครับก็คืออันนี้ปั่นแค่ 20% นะครับเราจะได้กับดักเคมีเวลาเราพับไม้เราสามารถกดปุ่มฟังก์ชันถ้าเป็น key เดิมมันจะเป็นตัว F นะครับก็คือเราจะวางกับดักเคมีทำให้ killer slow นะครับ 50% นาน 4 วินาทีเลยครับส่วนอุปกรณ์วันนี้ผมจะถือกล่องพยาบาลไปแล้วกันครับกับ เซรุ่มบริสุทธิ์อันนี้จากอีเวนท์ที่วารอนนะครับตอนนี้ไม่มีแล้วนะ แล้วก็เป็นผ้าพันแผลคือเพิ่ม8ชาร์จนะครับส่วนเครื่องเส้นผมเอาเป็นบวกแต้มของอีเวนต์งานแฟนซีหน้ากากนะครับผมเป็นช่างรองเท้ากรีดร้องนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูความสวยของ skin น้องเซเว่นวอร์ดกันดีกว่าแต่ดูด้านหลังนี่สวยอยู่นะ ด้านหน้าก็สวยแน่ลูกรักผมโอเคไปดูกันในเกมดีกว่าครับผม let's go ตอกแลมคินอุ้ย skin สวยอยู่นะ อุ้ยสวยจัดชุดแดงกับกระเป๋าแดง เฮ้ยสวยเลย แต่ทำไมไม่ทำหน้าม้าให้มันแบบเรียบๆอะแบบหน้าม้าลิซ่า อุ้ยเสียงตัวอะไร เฮ้ยอะไรอะแวบๆ โอนี้โอ้โหไม่ได้เจอนานมาก โอนี้พี่ยักษ์ใหญ่ มันไม่เห็นใช่ปะ สวยครับพี่ปั่นเลย <laughs> โอเคไปเจอคอเดตอ่ะโอ้ยแล้วคอยจะแจกเลือดไว้ก่อนเลย เวลาเจอโอนี้พยายามอย่าโดนตีก่อนนะครับมันจะมีเลือดให้เขาเล่นนะครับ อารมณ์เหมือนลินอะ เปิดถ้าเล่นฆาตกรเป็นลินหรือโอนี้ถ้าเปิดแผลก่อนคือแบบโอ้โหได้เปรียบจัดยิ่งเปิดแผลเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ส่วนเซอร์นี่คือ save ได้เท่าไหร่ยิ่งดี เพราะถ้าเขาได้เลือดแบบมา ulti คือแบบโอ้โหชิบหาย one hit แบบทีเดียวอะร่วงเลย ยังไล่คอเดตอยู่ครับ แล้วผมได้ระเบิดเคมีเอ้ยไม่ใช่แล้วผมระเบิดเคมีได้แล้วแล้วผมได้ระเบิดสังหารแล้วปั่นกัน3คนเลยกับพี่ลีออนเอสกับพี่ทาริต้า โอเคเสร็จไปก่อน1เครื่องบุ้ม โอเคโอนี้อยู่ตรงกลาง map ครับ ลงเลย โอเคไม่เจอครับปะ หนูน้อยหมวกแดง ไปครับ ติดกับดักระเบิดด้วยก็ อุ้ยแล้วมันเปลี่ยนเป้าหมายเลยเอาอ๋อไม่ใช่ พับได้พับนะเพื่อนพับได้พับนะ พับได้นะคอเดตเชิงหนาจัด ผมปั่นต่อโอ้โหเรียบร้อยคอเดตโมเดล อุ้ยแล้วมันกลับมาไล่แล้วมันกลับมาไล่ทื่อไปบุ้ม <laughs> โดนไปแล้ว1ช็อตอันนี้ขนาดยังไม่ได้เข้าตู้เนี่ย โดนไปแล้ว1ช็อตโดนไปแล้ว1ช็อต แล้วเหมือนจะกลับไปอุ้มคอเด็ดเลยครับ เอา หาไม่เจอเปล่า หาไม่เจอเหรอ โอเคแล้วเหมือนเจอครับอุ้ยแต่ผมไม่มีถ้าเกิดผมมี ไอ้กล่องผมจะพอได้แบบล็อกเครื่องอยู่นะเอ้ยไม่ใช่ถอนเสาครับ โคตรสว่างจ้าเมื่อกี้อะ ไม่ใช่ว่ามันมีอันตินะ ใจเย็นใจเย็น พับเลย ใจเย็น โอเคทืบเลยครับ ไปไหนอะ <laughs> ไปไหนเพื่อน <laughs> มาแล้ว อุ๊ยแล้วเหมือนจะได้อันติหรือเปล่าเมื่อกี้เสียง โอเคมันอันติแล้วมันอสูรหลุน มันไม่น่าจะหักเลี้ยวแบบ90องศาแล้วแบบหน้าตรงมาหาผมนะคิดว่า เดี๋ยวผมปัดเอาระเบิดอีกทีก่อนครับผมจะถ้าเกิดผมเข้าตู้ปุ๊บมันจะระเบิดตุ้ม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 แล้วถ้า killer สนใจก็จะวิ่งมากระทืบเครื่อง หากเขาถูกใจนี่ผมใส่กับดักได้ละ ใส่เลย รอให้มีเสียงหัวใจใกล้ก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยล่อ หรือถ้าเจอเครื่องปั่นเยอะๆอ่ะเขากระทืบแน่นอนครับ อยู่กับคอเด็ดครับ เอาชักปลั๊กไปเลย <laughs> ชักปลั๊กไปเลย โอ้โหจีจีเพื่อน <laughs> โอ้โหได้ 57,000 เองอ่ะ <laughs> โอ้โหคอนเทนต์ easy เฮ้ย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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น โอ้โห add-on แดงม่วงแล้วแบบไม่ได้ฆ่าใครเลย <laughs> แล้วเจอจู๊แบบ add-on แดงม่วงอ่ะ <laughs> โอเคครับผมสลับ อะไรนะเซเว่น ขยันกระทืบซะด้วยนี่ไอพวก killer ขยันกระทืบมันต้องเจออย่างนี้ มาละ รอบนี้เราไม่กระตุกหรอกนะเขาบอกให้ ไม่กระตุกหรอกนะบอกให้ ฉีดเซรั่มบริสุทธิ์เลยครับ เราจะมุมมองกว้างขึ้นนะครับนี่โอ้ถ้าเกิดมุมมองเป็นงี้ดีเลยอะ มุมมองกว้างวิ่งเร็ว ฉีกก่อนโอ้โหแบบเลนวายจัดๆช็อตนี้ หินหน่อยเพื่อน โอเคสวยครับ โอ้ยนี่ไงเวนเอ้ยชิบหายละ นี่อ่ะเอาไปก่อนหนึ่งที ไม่กระทืบด้วย ไอ้อะไรไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าครับพี่ <laughs> เออโดนไปก่อนหนึ่งที หลบ <laughs> หลบอะไรล่ะ มาแล้ว มาแล้วครับพี่ ใจเย็น โดดตามเลย ใจเย็น พังเลย <laughs> พังเลยพังจุกเลย โดนไปก่อนหนึ่งทีป่ะ เออ โดดตามเลยครับ วิ่งเข้าไม้เลย ป่ะ น่าจะถ่วงเวลาเพื่อนได้อีกสักรอบหนึ่งครับ เอ้า มันยังตามอยู่ ยังตามอยู่ ช็อตนี้น่าจะโดดไม่ทันแล้วครับ เหมือน killer มาครับ ไม่มาไม่มา เข้าตู้แจ้งก่อน เปิดป่าปึง ตอนนี้แจ้งละตอนนี้แจ้งเตือน killer ละ ตุบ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 ปัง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 ดูดิว่ามันจะมากระทืบไหม กระทืบหน่อยเร็ว หุย ลงมากระทืบหน่อยเร็ว ไม่กระทืบเหรอ <laughs> โดนไปก่อน ต้องไปแล้วเพื่อน ต้องไปแล้ว <laughs> ต้องไปแล้ว มาจริงครับ <laughs> ไป ป่าละ โดนไปดิ โดนไปดิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหตายยากไปแล้วไม่ถึง ชิบหายละ เข้าตู้ตาย เอ้ยมีคน FC XGL เฮ้ยเฮ้ย <laughs> หมูเด้งพระราชทานใครอ่ะเขาคือใคร จิววาเลนไทน์ดูคลิปอยู่ครับ เอ้ย ขอบคุณมากๆครับ หมูเด้งพระราชทาน <laughs> กดไลค์เขาหน่อยครับเฮ้ยเอา นี่ ถ้าได้มาเห็นคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม